คุณผู้ชมครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับสายสดนะครับผมที่อาจารย์อับดุลอาวันสิดินะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านตุรกีศึกษานะครับตอนนี้ท่านได้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะรับสายท่านนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ
อะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับอาจารย์อับดุลอาวันใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
ครับอาจารย์ครับวันนี้ เป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่มาร่วมรายการเกาะติดศึกชิงทำเนียบขาวกับเรานะครับขอบคุณมากนะครับที่สละเวลามานะฮะ
เช่นกันครับ
ครับอาจารย์ครับผมอยากจะถามว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับตุรกีเนี่ยนะครับอาจจะเปลี่ยนไปอย่างไรหากสหรัฐมีผู้นำคนใหม่ครับเพราะว่า4ปีของทรัมป์เนี่ยเคยขู่ว่าจะคว่ำบาตรตุรกีด้วยแต่ท้ายที่สุดกลับชมว่าเป็นบิ๊กแฟนเลยทีเดียวอาจารย์ครับ
ครับครับครับคืออันที่จริงแล้วเนี่ยครับสำหรับตุรกีเนี่ยก็จะมี จุดหลักๆที่เกี่ยวข้องกับอเมริกาอยู่ หลายๆหลายๆจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ
อืม
ภูมิศาสตร์ภูมิรัฐศาสตร์ของตุรกีนะครับเกี่ยวกับของ สหภาพยุโรปแล้วก็เกี่ยวกับของการเป็นสมาชิกนาโต้นะครับแล้วก็เกี่ยวกับของปัญหาในตะวันออกกลางนะครับสงครามอิสราเอลแล้วก็เกี่ยวกับความสัมพันธ์กับกลุ่มประเทศในอ่าวเปอร์เซียนะครับแล้วก็ความสัมพันธ์กับอิหร่านด้วยนะครับก็
ครับ
คือตุรกีเนี่ย คิดว่าคนตุรกีเนี่ยมองว่าทรัมป์เนี่ยน่าจะคาดเดาได้ง่ายกว่า ฝั่งเดโมแครตนะครับก็คือว่าฝั่งเดโมแครตเนี่ยอาจจะมีอะไรครับแบบท่าทีที่ดูค่อนข้างว่าจะดีดูค่อนข้างว่าจะมี
ครับ
กฎเกณฑ์แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยคือมักจะไม่ตรงกับในสิ่งที่พูดไว้อะครับ อันนี้พูดแบบง่ายๆนะครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์มากนะครับแล้วคิดว่าในเรื่องของบทบาทของตุรกีในนาโต้เนี่ยนะครับได้รับผลกระทบของการเลือกตั้งในครั้งนี้ไหมฮะ
บทบาทของตุรกีในนาโต้ก็คิดว่าโดยภาพรวมแล้ว อเมริกาน่าจะถ้าเกิดว่าทรัมป์เป็นประธานาธิบดีนะครับ นาโต้อาจจะ ถูกลดความสำคัญลง นะครับ แล้วก็ มันโดยภาพรวมแล้วเนี่ยคือตุรกีก็มีทางที่จะไปอะครับที่ตรงนี้เพราะว่า เรื่องสงครามยูเครนอะไรที่ตรงนี้ใช่ไหมครับคือ
ครับ
จากที่ว่าในเรื่องของปัญหาเรื่องของพลังงานนะครับที่สหภาพยุโรปได้รับผลกระทบใช่ไหมครับ คือ มันจะมีเรื่องของการ เป็นตลาดทางด้านพลังงานที่ใหญ่ที่สุดตลาดหนึ่งในยุโรปก็คือตุรกีก็คือที่นำเข้าก๊าซ LNG จากอเมริกาครับเป็นก๊าซธรรมชาติที่เป็นประเภทเหลวครับก็คือว่ามันจะ ทำให้แบบว่าการ นโยบายในเรื่องของพลังงานของทรัมป์ที่ค่อนข้างจะชัดเจนที่ เขาเนี่ยก็คือคนที่ถอนตัวออกจากสนธิสัญญาอะไรที่ปารีสเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมอะไรตรงนี้ครับคือจะทำให้ ความสำคัญของตุรกีมันจะไปในทางที่ความสัมพันธ์โดยตรงระหว่างตุรกีกับอเมริกาในเรื่องของการค้าแล้วก็ในเรื่องของการบอยคอตอิหร่านเนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดว่าเขาเพิ่มมาตรการกับอิหร่านเนี่ย ถ้าพูดตรงๆในแง่เศรษฐกิจตุรกีได้รับประโยชน์นะครับกับการมีมาตรการคว่ำบาตรอิหร่านนะครับ
อืมครับอาจารย์ครับแล้วอย่างนี้เนี่ยจากที่อาจารย์ดูแล้วจุดยืนของผู้สมัครแต่ละคนในประเด็นความขัดแย้งของอิสราเอลและปาเลสไตน์นะครับ จะส่งผลกระทบอะไรไหมครับต่อบทบาทของตุรกีที่เป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยในภูมิภาค
ย่อมมีผลกระทบนะครับแต่ว่า คือ มัน โดยมุมมองจากตุรกีแล้วคิดว่านโยบายเกี่ยวกับอิสราเอลของอเมริกาเนี่ยจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากการเปลี่ยนแปลงประธานาธิบดีนะครับเพียงแค่ว่า วิธีการของผู้นำแต่ละคนนั้นมีความแตกต่างกันไปนะครับซึ่ง คิดว่าทรัมป์เนี่ยก็คงจะไปเพิ่มในเรื่องของความสัมพันธ์ ในกลุ่มอับรามนะครับเรื่องของ อะไรเขาเรียกสถาบันอิบราฮิมเนี่ยครับพวกศาสนา อิสลามยิวคริสต์ที่จะให้มีการร่วมมือกันไปฟื้นความสัมพันธ์ที่ตรงนั้นที่เขาเคยเริ่มต้นมาก่อนเนี่ยครับแล้วก็การใช้ในเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนตัวเพราะว่าเหมือนกับลูกเขยทรัมป์เนี่ยก็มีความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ เกี่ยวข้องกับทางฝั่งของตุรกีด้วยเหมือนกันนะครับ
อืมอย่างนี้นี่เองอาจารย์ครับแล้วอย่างนี้อาจารย์มองว่าทั้งสองคนเนี่ยก็คือ ไม่ได้เป็นผลดีต่อในประเด็นความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์เลยใช่ไหมครับ
ก็คือว่า สหรัฐอเมริกาจะมีการเลือกตั้ง เสร็จในวันนี้แล้วใครจะเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาสักพักตะวันออกกลางก็จะลืมนะครับว่าใครเป็นประธานาธิบดี แล้วก็ลืมว่ามีเลือกตั้งด้วยนะครับเพราะว่าจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกี่ยวข้องกับ ประวัติศาสตร์ทิศทางของประวัติศาสตร์ในตะวันออกกลางโดยตรงนะครับ
อืมอาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ก็ประมาณนี้แหละครับ
สำหรับประเด็นตุรกีขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับเราคิดว่า ถ้าหากว่า ประเทศ มุสลิมในตะวันออกกลางเนี่ยได้มีโอกาสในเรื่องของสันติภาพที่ มากกว่านี้นะครับก็อาจจะ การเปลี่ยนแปลงภายในตะวันออกกลางมันต้องมาจากภายในครับ
ขอบคุณอาจารย์อับดุลเอาวัลมากนะครับที่ให้เกียรติมาสละเวลามาร่วม ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แบบนี้นะครับขอบคุณนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์